มี่ชีสเค้ก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาเล่น challenge นะคะดำและก็ขาวนะคะ ไม่ยอมกลับบ้านก็เล่น challenge กันเลยนะคะ ที่เกลลี่เป็นคนจับนะคะ นี่ดูนะคะว่าใครจะได้ดำและขาวนะคะ
ไม่งั้นเราจับก่อน
โอเค ใครจับก่อนโอได้ออกกันก่อนค่ะ
ไม่เอา จะจับก่อน ไม่มันเท่ากัน เออเอาหน่อยเอา เอากันหน่อยเอา
เกลลี่จับเลย เก็บไว้นะ
ห้ามเปิดดูนะ
อ่ะเปิดเลยเกลลี่เปิดก่อน หนึ่ง สอง สาม ได้เลยคะลูก
ดำ
ดำ เก็บไว้เลยนะ หนึ่ง สอง สาม โอ้น้อยออก คนที่สองพี่ฟาง
อยากได้ดำอยากได้ดำดำ
ดำ อ่ะเป่ายิง จุบ
ยิงชุบยิงชุบ
อ่าเปิดพร้อมกัน เปิดพร้อมกันนะคะ
เออเราก็ได้ขาวอยู่แล้วอ่ะใช่
หนึ่ง สอง สาม ขาว ใครได้ดำอ่ะดำไปเลยค่ะ อ่ะใครคู่ขาวคะ ขาวไปเลยค่ะ
ก็อร่อยอยู่นะ อันนี้เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้วมันยังเหลืออยู่ นี่เก็บเก็บเก็บหนูเป็นสีดำอร่อยขาวสีขาว
อ่าหนูเป็นสีดำ
มีตรงเม็ดเม็ดตรงนี้เป็นสีดำมันคือมะอาโอริโอ
อ่าดำและขาว ใครเป็นคู่ดำ ใครเป็นคู่ขาว วัดกล้ามนิดนึง อ่า ไปค่ะ ข้างหลังค่ะ อ่า ส่งตัวแทนค่ะ ดำและขาวค่ะ เกลเกลลี่กับโฟมี่อะค่ะ
เป็นลม
อ่า วัดประลองกัน อ่า ดีไซน์กับพี่ฟาง
ใครจะเริ่มก่อน
พร้อมกันเลยค่ะ ห้ามตดนะคะ อ่า หนึ่ง สอง สาม วัดประลองค่ะ
ให้คู่นะลองก่อน
อ่า
ให้คู่นะ
อ่า คู่นี้ลองก่อนเนาะ หนึ่ง สอง สาม ห้ามตดนะ
สีซ้ายเก๋วยา
พี่ฟางชนะ ทีมสีดำ อ่ะโฟมี่กับเกลลี่ หนึ่ง สอง สาม
เกล จับแน่นๆเกลลี่อะไรอะไรเกลลี่ อะไรเกลลี่ อะไรเกลลี่ พี่ฟอมี่ เอาหัวช่วย เกลเกลหัว
โอ้ยจะถึงหรือยังเอาลุ้นลุ้นลุ้นจะถึงหรือยังลุ้นถึงแล้ว สรุปสีอะไรชนะ สรุปสีดำชนะ เย้ สรุปว่าสีดำเป็นผู้ชนะนะคะ ถ้าใครชอบนี้ก็อย่าลืม
ใครชอบสีดำกับสีขาวนะคะถ้าใครชอบสีดำกดไลค์นะคะชอบสีขาวกดแย่นะคะ
บายบายด้วยค่ะ
ทำไมต้องเอาสีขาวเย่ด้วย
<laughs> เอาไปไหนแล้ว บายบาย